เราจะมารีวิวเมาส์ gaming สำหรับเกมเมอร์เรื่อยๆๆเป็นเมาส์ที่มีราคาหลักร้อยแล้วเมาส์ที่มีราคาหลักพันนะครับ เดียวป่ะพอๆหลวงปู่เข็มเลยนะแต่หลวงปู่เข็มมันน่าประมาณแปดเมตรเลยใกล้เคียงกัน
ยิงหนึ่งคิวแล้วหันมาใส่กล้องเท่ๆอะพี่
ตาย สวัสดีครับ วันนี้เราพบกับรายการ หกสิบเก้า Sport Review หกสิบเก้า Sport Review ไม่มี มีแต่ หกสิบเก้า Review เด้อ วันนี้เราจะมารีวิวที่ไม่ใช่ของเล่นและไม่ใช่เครื่องออกกำลังกายครับ เราจะมารีวิวเมาส์ gaming สำหรับเกมเมอร์เรื่อยๆๆตอนนี้เราก็มีให้เลือกสองตัวนะครับ เป็นเมาส์ที่มีราคาหลักร้อยและเมาส์ที่มีราคาหลักพันนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มรีวิวจากเมาส์ที่มีราคาหลักร้อยก่อน ซึ่งเมาส์ตัวนี้จะเป็นของ Fantech ส่วนตัวนี้จะเป็นของ Logitech นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันว่าตัวไหนเหมาะกับเรามากที่สุดนะครับผมไป นี่นะครับเรามาเริ่มกันที่ตัวนี้เลย รูปทรงนี่จะเป็นสี่เหลี่ยมนะ อันนี้กล่องนะครับ ไม่ใช่ตัวเมาส์ เป็นสี่เหลี่ยมสีดำอย่างนี้เลยหน้าตาดูดีอย่างนี้ โดยเมาส์ตัวนี้เขาบอกว่าสามารถเป็น macro ได้นะครับ แล้วก็มี polling rate high speed นะครับ ได้ถึง หนึ่งพัน เฮิร์ตซ์นะฮะ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัว อาร์ จี บี ด้วยนะครับ ไฟก็คือแบบหลากสีมากเลย แถมสามารถปรับได้ เจ็ด ระดับเลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยดีกว่า ข้างนอกขี้เกียจดูแหละ ถ้าเกิดจะดูไปดูเองนะ นี่นะครับ แกะออกมาแล้ว เมาส์ตัวนี้ก็คือจะเป็นเมาส์ที่แบบว่าเป็นทรงเรียวนะ เรียวเลย เรียวป่ะ ดูรูปทรงครับ เป็นสีดำเงาแวบ เรื่องดีไซน์ก่อน ผมว่าดีไซน์เขาดีไซน์มาได้ดีมากเลยนะครับ เพราะว่าดีไซน์แบบค่อนข้างสวยเลย ดูหรูมากเลยครับ ซึ่งปุ่มก็จะมีทั้งหมดเอ่อหนึ่ง สอง มีลูกกลิ้ง สาม สี่ แล้วก็มีเปลี่ยนไฟ แล้วก็มีตัว ดี พี ไอ นะครับ ที่เอาไว้ให้เราปรับความเร็ว นี่นะครับ ในตัวสายนะครับ ตัวสายก็จะเป็นเชือกสายถักนะครับ ยาวก็น่าจะประมาณ หนึ่งจุดแปด เมตรเลยนะ พอๆหลวงปู่เข็มเลยนะ แต่หลวงปู่เข็มมันน่าจะประมาณ แปด เมตรเลย ใกล้เคียงกันแต่ต้องเดินไปก่อน ถ้าเกิดข้ามไฟไฟเนี่ยไฟแบบบึ้มๆมันจะแบบวุ่นวายอะไรเงี้ย มันแบบไฟมันลนผ้าแบบสบงอะไรเงี้ย มันไหม้มันหลวงปู่เข็มร้อนหลวงปู่เข็มตายแห่ ครับ แล้วเมาส์ตัวนี้ก็มี ดี พี ไอ ให้เราปรับนะครับ ก็คือ สองร้อย ถึง สี่พันสองร้อย นะครับ ส่วนเจ้าตัวนี้นะครับ เชื่อมต่อเป็นระบบ ยู เอส บี อย่างเดียวเท่านั้น ไม่มีตัวไวเลสให้นะฮะ เนี่ยครับ ส่วนเรื่องการจับนะครับ ค่อนข้างถนัดมือเลยนะครับ รู้สึกว่าจับไปแล้วมัน มันอุ้มๆดีนะฮะอุ้ม
อ๋อ หมายถึงเมาส์
ๆราคาของเจ้าตัวนี้ก็ประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาทนะครับ ก็ถือว่าเป็นเมาส์ที่มีราคาค่อนข้างถูก โอเคครับ เดี๋ยวตัวนี้ไปก่อน เดี๋ยวเราไปดูอีกตัวหนึ่งก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเทกันต่อครับผม ไปก่อนครับ ครับ นี่ไปก่อนเลยครับ ครับ เรามาดูกันอีกอันหนึ่งครับ สำหรับเมาส์ราคาแพงนะครับผม นี่นะครับ ตัวนี้เลยครับผม นี่นะฮะ เห็นไหมอ๋อ ผิดด้าน นี่ นี่เลยนะครับ นี่ก็คือ Logitech G Pro นะครับผม รูปร่างกล่องนี้ค่อนข้างดูพรีเมียมเลยนะครับ สมกับชื่อที่ว่าเป็นเมาส์ที่มีราคาหลักพันนะครับ ก็จะมีทั้งเป็น power play นะฮะที่สามารถเอาโกออกมาเล่นได้นะครับ เวลาที่เกมโดนน้ำทุยอันนั้นมันบอลนะ <coughs> นี่ครับเรามาแกะเลยดีกว่า นี่นะครับตัวเมาส์นะครับดีไซน์หรูมากเลยนะครับ แบบโฉบเฉี่ยวเลี้ยวลึก ก็จะมีปุ่มนี่หนึ่งสองสามสี่ครับแล้วก็จะมีปุ่มทางซ้ายทางขวานี้ด้วย ก็คือสามารถย้ายจากทางนี้ครับทางซ้ายครับมาใส่ทางขวาได้เหมาะสำหรับคนที่ถนัดมือซ้ายอะไรเงี้ยครับส่วนตัวการปรับ ดี พี ไอ จะอยู่ที่ข้างล่างครับเนี่ยครับเดี๋ยวเราจะขึ้นภาพ insert ไว้ให้ดูนะครับ ไม่ปิดหน้าผมไปเลยนะในเรื่องของกล่องนะครับกล่องก็จะมีสายที่ผมบอกไปนะครับว่าเป็นสายที่เอาไว้ ต่อแทนกับการใช้ไวเลสซึ่งสายก็จะมีความยาว หนึ่งจุดแปด เมตรเหมือนกันนะครับถือว่ายาวพอเหมาะเลยนะครับยาวไม่ใช่พอเหมาะนะยาวกำลังดีครับผมแล้วกล่องเล็กของเรานะครับก็คือปุ่มที่เอาไว้เปลี่ยนตรงนี้นะครับเมื่อกี้ผมแกะมาดูแล้วไม่ต้องดูหรอกถ้าเป็นเรื่องการจับนะครับผมรู้สึกว่าตัวนี้นี่ค่อนข้างเรียบครับแต่เป็นทรงเรียวเหมือนกันนะได้ยินมาว่าถ้าเกิดเปิดเนี่ยก็จะเป็นไฟ อาร์ จี บี เหมือนกันนะครับและมีน้ำหนักที่ค่อนข้างเบานะครับ Fantech ตัวเมื่อกี้มีน้ำหนักหนึ่งร้อยสี่สิบกรัมนะครับส่วนเจ้าตัวนี้มีแค่แปดสิบกรัมเท่านั้นเองนะครับตอบโจทย์เลยนะสำหรับเกมเมอร์ครับในเรื่องราคานะครับตัวนี้ที่เราบอกกันว่ามันเป็นคือเมาส์ที่มีราคาหลักพันนะครับเพราะตัวนี้เปิดตัวมาด้วยราคา ห้าพันเก้าร้อย บาท แต่ซึ่งในตอนนี้มันราคาแค่ประมาณ สามพัน ถึง สามพันห้าร้อย นะครับถ้าเกิดว่าซับใครไหวผมว่ามันก็น่าจะตอบโจทย์นะแต่เดี๋ยวเราลองไปดูกันก่อนครับว่าตอนที่ผมไปเปรียบเทียบให้ดูตอนที่ผมไปทดลองให้ดูเนี่ยอันไหนมันดีกว่ากันหรือว่ามันอาจจะดีน้อยกว่าแต่ว่าตอบโจทย์สำหรับคุณมากกว่าเพราะว่าซับเราก็ไม่เท่ากันอยู่แล้วถูกไหมอะไรเงี้ยครับไปดูกันไปไปเลยครับ ถ้ามันจะได้ยินเสียงออกบาร์อย่างเงี้ย ถึงไม่ลงเลย แม่งเกือบตายแล้วแต่แม่งไม่ตายครับ
แม่งเกือบตายเลยแต่แม่งไม่ตายครับทุกคน
โหด
ซ้ายดิซ้าย โอ้โหโดนทุกนัดเลยกำแพงอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยจังหวะนี้ เข้าหัวไปหนึ่ง ยิงหนึ่งคิวแล้วหันมาใส่กล้องเท่ๆเลย
ตาย <laughs> สัตว์ โอ้ยเหี้ยอันนั้นดีกว่าเยอะไอ้สัตว์ แม่งไม่ลื่นเนี่ย โอ้ทำไมกูได้สนับสนุนน่ะ แพ้อ่ะกูว่า โอ้ เฮ้ยเพิ่งฆ่าได้ตัวแรก ถ้าเกิดว่าเอาไปใช้อะผมว่ามันหนืดๆไปหน่อยถามว่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้นะบางทีมันอาจจะเป็นที่แผ่นรองเมาส์ก็ได้คุณก็ต้องลองไปปรับดูนะครับแต่ว่าถ้าเกิดให้เทียบอ่ะอันนั้นลื่นกว่าแต่ว่ากระบวกกับเรื่องราคาแหละผมว่าจริงๆมันก็ถ้าเกิดงบไหวแค่ไหนเอาเอาตรงนั้นดีกว่าหาจุดตรงกลางให้เป็นของตัวเองอะครับอย่า ใช้ของฟุ่มเฟือยเกินไปนะครับผมเปรียบเทียบนะครับก็คืออันเนี้ยถูกกว่าอันเนี้ยแพงกว่า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ลองไปเลือกเลือกเอาเองอะครับ